ท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ รวมถึง ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ มีเจตนารมณ์ชัดเจน ที่จะให้ประเทศนี้เนี่ย กำหนดนโยบายสาธารณะด้วยการใช้ข้อเท็จจริง ไม่ใช่นักการเมืองที่กำลังใช้อำนาจหรือข้าราชการที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ผมมีข้อเสนอสี่ประเด็น สำหรับเรื่องกัญชานะครับ ข้อที่หนึ่ง สังคมนี้จะต้องถกเถียงกันให้ได้ว่าการควบคุมกัญชาจะต้องใช้กฎหมายอะไร การเป็นพรบมันเกิดข้อเสียอะไร ผมอยากชี้แจงท่านสั้นๆอย่างนี้นะครับว่ากรรมการทุกชุดรวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในชุดที่แล้วเนี่ย รับรองว่าหลักการก็คือกัญชาไม่ใช่ยาเสพติด กรรมการเหล่านั้นไม่ได้ใช้ข้อเท็จจริงในการพิจารณาเลยใช่ไหมครับ มาวันนี้ผ่านมาไม่กี่วัน ก็กลับมาใหม่ สุดท้ายมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงไงครับ อันที่สอง ถ้าเราใช้เครื่องมือพรบจะเป็นยังไง ประสบการณ์จากทั่วโลกนะครับ บอกว่า เราสามารถใช้กฎหมายในการควบคุมกัญชาเพื่อเอาข้อดีมาใช้และควบคุมข้อเสีย ใช้กฎหมายระดับพระราชบัญญัติซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดหากไม่นับนูนเนี่ยนะครับ มันจะสามารถบรรจุหลักการ บรรจุกลไก งบประมาณ และเครื่องมือทั้งหมดที่เราคิดว่าจะคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมมติว่าอีกสามปีข้างหน้ามันเกิดเหตุการณ์ใหม่ขึ้น เราจะออกกฎหมายเพื่อรองรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย กฎหมายในระดับพรบเอื้ออำนวยมากกว่า ที่ชอบอ้างเอาเยาวชนมาเป็นตัวประกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปลื้อกันว่างานวิจัยชิ้นนี้คุณไบแอดอะไรบ้าง ชอบอ้างกันนักหนาเรื่องเยาวชน แล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมากไปกว่าข่าวที่อยากจะได้อยากจะเสพเพื่อ บรรลุเป้าหมายของตัวเอง สิ่งที่เราเสนอคือว่าขอให้ตั้งกรรมการร่วมครับ ภาคประชาชน คุณจะใช้กรณีศึกษาเรื่องกัญชามีกี่คนก็เต็มหมดเป็นพันคนที่แสดงตัวตอนนี้ สื่อมวลชนทุกท่านงงเรื่องหนึ่งนะครับ มันมีข่าวคลั่งตลอดเวลาที่ออกมาเป็นระยะ ท่านสงสัยไหมครับว่ามีสายเขียวที่แสดงตัวว่าสูบกัญชามาเป็นสิบปีสูบทุกวันทำไมไม่คลั่งเสียทีครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ยื่นหนังสือ ก่อนที่จะมีประมวลกฎหมายยาเสพติด เพราะ กฎหมายยาเสพติดประมวล ยาเสพติดเนี่ยผมเป็นคนเสนอ ในสภาผู้แทนราษฎรยาเสพติดประเภทห้าหรือซอฟต์ดัก แต่ประมวลกฎหมายยาเสพติดก็บอกว่า สิ่งที่เป็นยาเป็นยาเป็นเสพติดประเภทห้าเนี่ยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะประกาศได้ เพิ่มได้ลดได้ และผมก็ได้ยินมาตลอดว่า กัญชาทางการแพทย์ วันนี้ผมก็ยัง ยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยน่าจะถูกต้องเพราะว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์ เขาแบ่งว่า ทางการแพทย์ หรือ สันทนาการ เราก็เอาทางการแพทย์ สิ่งที่แพทย์พูดเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีประกาศ หรือมีกฎกระทรวงขึ้นมาเนี่ยก็ให้ท่านทำงานได้เพราะเราต้องการเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของเศรษฐกิจ ในส่วนที่เป็นเศรษฐกิจของ สุขภาพ สามารถดำเนินการได้ในความคิดผมเนี่ยผมก็ต้องทำให้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ และเพื่อประโยชน์ ในทางเศรษฐกิจ และก็ไม่ขัดกับ โลกสากลเขา ก็ยังคิดอย่างนี้อยู่เนี่ยก็ไม่อยากให้กว้างไกลกันไป ท่านยื่นหนังสือผมผมก็จะเอาหนังสือไปพิจารณานะครับผมยังยืนยันว่า เราจะทำให้เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์